สวัสดีครับผมวันนี้วันที่สามกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอ่ะก็กลับมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับผมนะหลายวันที่ไม่ได้นะครับมาอัปเดตเนาะเนื่องจากนะครับเสียงหายวันนี้พอมีเสียงนะครับก็กลับมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับ สองเรื่องนะครับมาอัปเดตกันก็คือว่านะครับเรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของเงินผู้พิการนะอันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องที่สองนะครับอันนี้ก็จะประมาณสิ้นเดือนนิดนึงสำหรับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับผมนะใครที่ทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยก็อย่าลืมตรวจสอบนะครับว่าระบบเป็นอย่างไรบ้างนะต้องมีการนะครับยื่นเอกสารเพิ่มเติมไหมนะครับผมก็นะสามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับเพราะนั้นพูดคุยกันสองเรื่องสำหรับวันนี้นะนะครับ เรื่องแรกนะครับผมถ้าเราดูนะครับตามรูปแบบที่จะได้รับสำหรับเงินพิเศษของผู้พิการนะครับก็จะได้รับเพิ่มเติมเนาะสองร้อยบาทนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่มีบัตรผู้พิการแล้วแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะอันนี้ก็จะได้รับนะครับเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการรับเนี่ยนะก็จะได้รับการโอนเข้าให้ก็จะได้รับนะครับผ่านนะครับที่เราทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอ่านี่ก็ประมาณวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะยังไงก็ลองตรวจสอบเพิ่มเติมสำหรับในส่วนของตัวนี้นะครับ ทีนี้ต้นเดือนนะครับผมสำหรับกลุ่มเปราะบางหนึ่งในนั้นก็คือเบี้ยความพิการนะครับผมซึ่งก็มีอีกสองกลุ่มเนาะกลุ่มที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับกับกลุ่มผู้ที่สูงอายุอันนี้ก็จะได้รับนะครับที่มีตารางแจกแจงเนี่ย วันที่สิบกรกฎาคมนะอ่าอันนี้ก็ลองตรวจสอบดูนะครับกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงหกขวบนะครับก็จะได้รับเงินอุดหนุนนะครับอันนี้ก็หกร้อยบาทสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับผมที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะฮะก็จะได้รับการโอนเงินปกตินะครับก็คือ หนึ่งพัน บาทส่วนผู้ที่อายุมากกว่าสิบแปดปีนะครับก็จะได้รับแปดร้อยบาทนั่นเองอ่ะอันนี้ก็จะแจ้งกันเนาะสำหรับในส่วนของวันที่สิบกรกฎาคมนะครับแล้วก็ไปรับเบี้ยเพิ่มเติมนะครับสำหรับเบี้ยผู้พิการเนาะวันที่ยี่สิบกรกฎาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนกลุ่มผู้สูงอายุตามเรทปกติเลยนะครับผมก็คือหกร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับก็อายุช่วง หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เจ็ดร้อยบาทต่อเดือนครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีแล้วก็แปดร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีแล้วก็ หนึ่งพัน บาทอายุเก้าสิบปีขึ้นไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสามกลุ่มเปราะบางนะครับที่จะได้รับวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะครับก็อย่าลืมตรวจสอบตัวเช็คนะสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่หลายท่านติดตามก็คือว่านะครับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจะมีการโอนเงินเข้าให้โดยนะครับบัญชีที่ท่านต้องผูกนะครับในเรื่องของพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นลักษณะที่ควรทราบนะครับต่อมาเรื่องที่สองนะครับผมอันนี้ก็แน่นอนครับปรากฏอยู่ในนะครับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งซึ่งหลายท่านเนี่ยน่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้แล้วนั่นคือแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect นะครับซึ่งเวลาเราดาวน์โหลดนะครับก็ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ลงทะเบียนนะก็ไปลงทะเบียนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยท่านไหนลงทะเบียนแล้วก็ใส่นะครับผมนะสองช่องด้วยกันช่องแรกก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับช่องที่สองก็คือรหัสผ่านเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็คนะสิทธิสวัสดิการต่างๆยอดเงินสะสมต่างๆเนี่ยฮะก็จะมีท่านไหนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับเกี่ยวกับทันตกรรมก็จะคงเหลือระบุนะฮะเก้าร้อยบาทสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบนะครับสำหรับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรผู้ที่นะครับตรงตามเงื่อนไขนะมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้า อันนี้นะครับผมสามารถเข้าไปนะครับหรือว่าคลิกได้ที่นะครับผมในเรื่องของการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับก็คือเป็นรูปดาวตรงนี้เมื่อเรากดตรงนี้นะครับผมปัจจุบันเนี่ยนะก็จะมีนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่รายละเอียดเดือนหนึ่งนะก็คือมกราคมไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับน่าจะแสดงในส่วนของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับทับศูนย์เจ็ด ทับสองห้าหกหกนะครับที่เป็นในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ก็แปดร้อยบาทนะครับผมนะก็เป็นลักษณะที่ควรทราบนะครับแล้วก็ตรวจสอบตรงนี้ได้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยดีมากกว่าที่เราตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะท่านไหนที่ต้องการเปลี่ยนนะครับโรงพยาบาลดูแลสิทธินะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้สำหรับในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้เช่นเดียวกันอ่าอันนี้ก็แจ้งกันสำหรับในส่วนของรายละเอียดเนาะนะครับที่หลายท่านติดตามข้อมูลนะครับ เงื่อนไขที่เราควรทราบนะครับผมก็จะมีสิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะยื่นนะครับในเรื่องของรับประโยชน์ทดแทนเนี่ยได้สูงสุดนะครับบุตรสามคนเลยอ่านะครับผมก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับนี่คือเรื่องที่สองนำมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตกันเนาะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะที่จะได้รับในเรื่องของเงินสงเคราะห์เท่าไหร่อย่างไรอ่านะครับอ่านะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายอันนี้ก็เป็นการที่หลายท่านติดตามเช่นเดียวกันนะนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของปีงบประมาณใหม่นะครับถ้าเราเทียบให้ดูในเรื่องของกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับผมนะก็น่าสนใจเนาะนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูในเรื่องของการเลือกนะครับประธานสภาถูกไหมต่อจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็จะมีเข้าสู่กระบวนการต่างๆนะครับแล้วก็นำนโยบายที่หาเสียงนะครับที่เขาเรียกว่าให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้นะครับก็จะมาเดินสู่ในเรื่องของกระบวนการนะครับว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างไรนะครับถ้าเราดูนะครับแล้วก็เจาะมาเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางนะครับก็จะมีสามกลุ่มใหญ่ๆที่แจ้งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหรือว่ากลุ่มผู้พิการก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของการหาเสียงหรือนโยบายที่น่าสนใจ สำหรับในเรื่องของกลุ่มนี้นะนะครับผมก็จะมีในเรื่องของเงินนะครับของขวัญแรกเกิดจ่ายนะครับผมนะ สามพัน บาทนะถ้าเป็นในเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจนถึงหกขวบแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับรวมไปถึงผู้พิการอันนี้เนี่ยนะครับผมนะทางด้านของแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็จะระบุไว้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เป็นอัตราเดียวแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าต่างๆให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งผมว่ารายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไรเพื่อจะได้เห็นความคืบหน้าเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการนะครับณปัจจุบันเป็นแบบไหนอนาคตมีแนวโน้มอย่างไรนะครับผมก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะได้รับฟังแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวรายละเอียดอื่นใดที่เป็นประโยชน์ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ